สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับกับครูโก้นายยศพร รักติประกรณ์ครูกศนอำเภอดำเนินสะดวกนะครับ วันนี้ครูจะมาสอนในรายวิชาทักษะการเรียนรู้นะครับ ระดับประถมศึกษานะครับ ส่วนเนื้อหาหัวข้ออะไรนั้น เราไปรับชมกันครับ
หน่วยการเรียนรู้เรื่องการจัดการความรู้ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ รู้เข้าใจความหมายความสำคัญประโยชน์หลักการของการจัดการความรู้ รู้เข้าใจกระบวนการจัดการความรู้ สามารถใช้การจัดการความรู้ เป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ด้วยตนเอง ความหมายของการจัดการความรู้และการจัดการ กระบวนการในการสั่งงานควบคุมงานและดำเนินงานเพื่อให้เกิดการเข้าถึงความรู้ถ่ายทอดความรู้ ที่ต้องดำเนินการร่วมกันกับผู้ปฏิบัติงาน ซึ่งอาจเริ่มต้นจากการบ่งชี้ความรู้ที่ต้องการใช้ และสร้างและแสวงหาความรู้ การประมวลเพื่อกลั่นกรองความรู้ส่งผลให้เกิดการกระทำ การจัดการความรู้เป็นการจัดการกับความรู้และประสบการณ์ที่มีอยู่ในตัวตน และความรู้เด่นชัดนำมาแบ่งปันให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและองค์กร จะเห็นได้จากภาพนะครับว่ากระบวนการจัดการความรู้ โดยเริ่มจากการที่เรากำหนดความรู้ก่อน จากนั้นเป็นการสร้างและแสวงหาความรู้ และนำความรู้นั้นไปจัดการกับความรู้ให้เป็นระบบ จากนั้นเอาไปประมวลและกลั่นกรอง และส่งต่อให้เข้าถึงความรู้ และแบ่งปันแลกเปลี่ยนความรู้ อันสุดท้ายนะครับก็จะเกิดการเรียนรู้นั่นเอง ความสำคัญของการเรียนรู้มีอยู่ 3 ประการ ประการที่ 1 ผลสัมฤทธิ์ของงาน หากมีการจัดการความรู้ในตนเอง หรือในหน่วยงาน หรือในองค์กร จะเกิดผลสำเร็จที่รวดเร็วยิ่งขึ้น เนื่องจากความรู้เพื่อใช้ในการพัฒนางานนั้น เป็นความรู้ที่ได้จากผู้ที่ผ่านการปฏิบัติโดยตรง ประการที่ 2 บุคลากร การจัดการความรู้ในตนเองจะส่งผลให้คนในองค์กรเกิดการพัฒนาตนเอง และส่งผลรวมถึงองค์กร กระบวนการเรียนรู้จากการแลกเปลี่ยนความรู้ จากภาพนะครับจะเห็นได้ว่าแต่ละคนเนี่ยจะเอาความรู้ของแต่ละตนเองมาแชร์กันเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ในภาพรวมนะครับ ประการที่ 3 ยกระดับความรู้ของบุคลากรและองค์กร การแลกเปลี่ยนการเรียนรู้จะทำให้บุคลากรมีความรู้เพิ่มขึ้นจากเดิม เห็นแนวทางในการพัฒนางานที่ชัดเจนมากขึ้น คณะผู้จัดทำ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอดำเนินสะดวก ขอขอบคุณครับ